ทำไมเขาต้องฉีดซิโนแวคให้ตำรวจล่ะ
เอาไว้จับม็อบเลย
เออ
<laughs>
นี่คุณเล่นเล่นเล่นกันเองชกกันเองตีกันเอง
จริงคือจริงๆแล้วเนี่ย
แล้วเขาไม่ปฏิบัติหน้าที่จราจรอะไรเงี้ยนะ
เวลาเราจัดลำดับความสำคัญของคนเนี่ยคุณคิดดูเวลาเราจัดลำดับความสำคัญของคนในประเทศต่างๆเนี่ยของ
ไม่จำเป็น
ครับ
ไทยเนี่ย เราเนี่ยหมอพยาบาลฉีดก่อนใช่ไหมแต่ตอนนั้นมันไม่มีอย่างอื่นมันก็คือมันมีซิโนแวค
อืม
หมอพยาบาลได้ฉีดก่อน <coughs> แต่มาทำไมถัดมาเป็นตำรวจทหารนะ
ครับ
เพราะมันเป็นด่านหน้าไงเจอผู้คนเยอะ
อืม
ไม่ใช่อ่ะประเทศอื่นเขาไม่เขาไม่ได้จัดลำดับอย่างนี้คุณไปไล่ดูสิคุณลองไป research ตัวนี้ดูผมไม่เชื่อเลยประเทศอื่นเขาไม่ได้จัดลำดับอย่างนี้
อืมอืม
ของเรานี่คือตำรวจทหารมันมาก่อนไง
อืม
มันเป็นการให้สำคัญความสำคัญกับอำนาจปราบปราม
ครับ
คือเวลาคุณคิดเนี่ยทัศนะของผู้นำประเทศมันจะคิดอย่างนี้ หมอพยาบาลรบกับโรคถัดมาสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องคุมอำนาจไว้ก่อน
อืม
ต้องคุมอำนาจให้ได้ก่อน
อืม
คุมอำนาจเพื่อการไล่จับคนเพื่อคนกระด้างกระเดื่องคนไม่เชื่อฟังในการออกมาตรการไม่ใช่ม็อบนะแต่หมายถึงว่าถ้าคนมันจะไม่เชื่อฟังมาตรการอะไรต่างๆที่มันแบบที่รัฐบาลออกไปเนี่ยคือทัศนะมันคิดอยู่แต่ว่าประชาชนเนี่ยต้องควบคุมได้ถ้าควบคุมประชาชนไม่ได้มันจะโรคระบาดมันจะไม่ งั้นเนี่ยเราต้องสั่งตำรวจได้สั่งทหารได้ที่จะออกมาควบคุมประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้ต้องได้ฉีดก่อน
ข่าวเข้ามาของสน.พระราชวังนะฮะ คือ เขาพาดหัวไว้ว่าวุ่นฮะสี่เสือเนี่ยติดโควิด แล้วก็ไปสัมผัสคนในสน.ด้วยทำให้มันเป็นกลุ่มเสี่ยงขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ติดโควิดเจ็ดนาย
คือ ครับ
กักตัวสี่สิบห้าราย
ครับ แล้วทั้งคืออย่างนี้ เขาบอกว่าคนที่ติดเชื้อไปเนี่ยนะฮะโควิดเนี่ย
มีทั้งแต่ผู้กำกับรองผู้กำกับ
ทำ
ฝ่ายปราบปรามฝ่ายสืบสวนฝ่ายจราจรและ
ครับ
เอ่อฝ่ายป้องกันปราบปรามฝ่ายสืบสวนฝ่ายจราจร
ครับที่สำคัญคือตำรวจที่ติดเชื้อพบว่าได้รับการฉีดวัคซีนครบแล้วสองเข็ม
หมดเลย อืม
แต่ก็ยังคงติดเชื้อและตามข่าวเนี่ยนะฮะ รู้สึกว่าจะได้รับคือทางด้านของซิโนแวคมาพี่พี่ถึก สองเข็มเนี่ยนะฮะ
<laughs>
แต่ว่าในนี้ไม่ได้เขียนฮะแต่ว่าน้องมาเล่าให้ฟังว่าสองเข็มเนี่ยคือติดเชื้อ
สองเข็มของตำรวจเนี่ยมัน ส่วนใหญ่คนที่มันฉีดสองเข็มก่อนเนี่ยมันก็คือ
ซิโนแวคครับ
ซิโนแวคทั้งนั้นแหละ
ครับ
อืม
ครับแล้ว
คือหมอข้าราชการต่างๆเขาถือว่าเป็นด่านหน้าตำรวจเนี่ยด่านหน้าเขาก็ฉีดซิโนแวคไว้ก่อน
ฮะ ครับ ฉีดไปก่อน ซึ่งสมัยนั้นคือต้องเป็นซิโนแวคก่อนแต่พอยคือว่าเขาบอกคนที่ฉีดแอสตราเซเนกาเนี่ยเข็มเดียว ยังไม่พบว่ามีการติดเชื้อ
มันมีหลายเงื่อนไขอันนี้มันต้องดูรายละเอียด
อ่า
อาจจะต้องไปดูรายละเอียด
เขาอาจจะไม่ได้สัมผัสเชื้อใกล้ชิดใครก็ได้
ครับครับครับ
ฮะแต่ว่าเอาเป็นว่าฉีดซิโนแวคสองเข็มหรือว่าฉีดไว้ฉีดสองเข็มซึ่งไม่ได้ระบุว่ายี่ห้อไหนเนี่ยนะก็ทำให้ติดเชื้อได้
อืม อืมอ่ะอันนี้ก็ถูกครับใช่นะฮะ
แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้มีผลรายงานออกมานะฮะว่าติดเชื้อแล้วเสียชีวิต
ครับ
หรือว่ามีอาการหนักแต่อย่างใดเป็นรายงานแค่การติดเชื้อ
ครับ แต่ทีนี้คนก็ตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วสน.พระราชวังตอนนี้จะทำยังไงจะมีคนมาแทนไหมนะซึ่งเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขามีคนมา
อ๋อเขาก็เอาตำรวจใกล้ๆมา
โอ้ก็กักตัวกันไปฮะไม่มีไม่มีอะไรฮะ
เขาเขาก็จะมีคนมารักษาการแทนอยู่นะฮะปฏิบัติหน้าที่ได้อยู่นะฮะ
ฮะ ประชาชนมีก่อนตำรวจอยู่แล้ว ไม่มีตำรวจประชาชนก็อยู่ได้ฮะ
อุ้ยเขา ตำรวจนี่เรื่องสำคัญ ทำไมเขาต้องฉีดซิโนแวคให้ตำรวจล่ะ
เอาไว้จับม็อบเลย
เออ
<laughs>
<laughs> นี่คุณเล่นเล่นเล่นกันเองชกกันเองตีกันเอง
จริงคือจริงๆแล้วเนี่ย
<laughs> แล้วเขาไม่ปฏิบัติหน้าที่จราจรอะไรเงี้ยนะ
เวลาเราจัดลำดับความสำคัญของคนเนี่ยคุณคิดดูเวลาเราจัดลำดับความสำคัญของคนในประเทศต่างๆเนี่ยของ
ไม่จำเป็น
ครับ
ไทยเนี่ย เราเนี่ยหมอพยาบาลฉีดก่อนใช่ไหมแต่ตอนนั้นมันไม่มีอย่างอื่นมันก็คือมันมีซิโนแวค
อืม
หมอพยาบาลได้ฉีดก่อน <coughs> แต่มาทำไมถัดมาเป็นตำรวจทหารนะ
ครับ
เพราะมันเป็นด่านหน้าไงเจอผู้คนเยอะ
อืม
ไม่ใช่อ่ะประเทศอื่นเขาไม่เขาไม่ได้จัดลำดับอย่างนี้คุณไปไล่ดูสิคุณลองไป research ตัวนี้ดูผมไม่เชื่อเลยประเทศอื่นเขาไม่ได้จัดลำดับอย่างนี้
อืมอืม
ของเรานี่คือตำรวจทหารมันมาก่อนไง
อืม
มันเป็นการให้สำคัญความสำคัญกับอำนาจปราบปราม
ครับ
คือเวลาคุณคิดเนี่ยทัศนะของผู้นำประเทศมันจะคิดอย่างนี้ หมอพยาบาลรบกับโรคถัดมาสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องคุมอำนาจไว้ก่อน
อืม
ต้องคุมอำนาจให้ได้ก่อน
อืม
คุมอำนาจเพื่อการไล่จับคนเพื่อคนกระด้างกระเดื่องคนไม่เชื่อฟังในการออกมาตรการไม่ใช่ม็อบนะแต่หมายถึงว่าถ้าคนมันจะไม่เชื่อฟังมาตรการอะไรต่างๆที่มันแบบที่รัฐบาลออกไปเนี่ยคือทัศนะมันคิดอยู่แต่ว่าประชาชนเนี่ยต้องควบคุมได้ถ้าควบคุมประชาชนไม่ได้มันจะโรคระบาดมันจะไม่ งั้นเนี่ยเราต้องสั่งตำรวจได้สั่งทหารได้ที่จะออกมาควบคุมประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้ต้องได้ฉีดก่อน
อืม
พี่มองโลกแง่ร้ายเปล่า
ไม่ใช่นี่คือทัศนะรัฐไทย
รัฐไทยคือปัญหาคือมันไม่มีประชาชนยอมฉีดซิโนแวคก็เลยจับยัดข้าราชการ
แบบนี้เลย <laughs>